แตนเมี่ยงมดแดงกินบ่
อุ้ยน้อง
เมี่ยงมดแดง
ออส อุ้ย เอา
<laughs>
หลายๆเด้อค่ะ ของชอบ ปาด
ขอซิมได้บ่ครับนี่
ได้ค่ะ
หยิบได้เลยแม่นบ่ครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ มีแต่เป้งมันเลยค่ะเนี่ย
แม่เป้งบ่ครับนี่
ค่ะ เป้งค่ะ
เป้ง พี่น้อง แม่เป้ง ขอซิมก่อน
เป็นไงน้องออส มันต้องกินกับผักกระโดน นี่ นี่
นี่ นี่
แก้มค่ะ เอาแก้มค่ะ แก้ม
อุ้ย
แก้มค่ะ
อันนี้ผักกระโดนบ่คะนี่ นั่น เห็นไหม
เอา แล้วทำไมรู้อะ
โอ้ย พี่เกิดก่อนน้องออสเอ้ย ต้องกินกับผักกระโดนหรอก พริกเม็ด เขาจะมีพริกเม็ดด้วย
เหรอ
พริกขั่วน่ะ นี่ แล้วเราก็จะมีผักขนุน
ถุงส่ำนี้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้สั่งพิเศษนะครับเนาะ
ของเราสั่งพิเศษ
อีกจะคำได้ป่ะครับเนี่ย
ได้ค่ะ
คือแซ่บแท้
เอาเลย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เหรอ
ชิมน้องออส
ค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาปะล้อแม่ค้าชิมในตลาด
ต้องกินเอง
ปาด ต้องกินกับผักกระโดน
ค่ะ
นี่ขาดเม็ดพริก เดี๋ยวต้องไปกินต่อค่ะ ไปกินต่อ
โอเค คุณแตนอิ่มแล้วครับ อันนี้บ่เอาแล้วเด้อครับ อิ่มแล้ว
แม่ค้าตีเด้บ่เอา
อิ่มแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อ
มาแล้วพี่น้อง แม่ค้าใจดีนะคุณแตนเนาะ
ปาด ให้ชิม
เออ ให้ซิมก็อิ่มแล้วนะพี่น้อง เมี่ยงมดแดง
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูงของเทศกาลนี่เลยนะคุณแตน เบิ่งจิล่ะ โอ้โห
ให้แต่เบิ่งบ่ให้กินจักทีเนาะ
เขาบอกว่าแม่เป้ง
คำแรกพี่น้อง
ได้แม่เป้งเหรอคุณแตน อ๋อ นี่ นี่ มันมีเป้งกับอันลูกๆ ขออนุญาตใส่มือเลยเนาะครับพี่น้อง อื้อหือ
เอาพริกขั่วที่ เม็ดพริก
อร่อยอะ พริกรู้สึกคุณแตนแบบว่าพริก
เออ ปกติเมี่ยงมันต้องมีเม็ดพริกแน่นอน หรือว่าพริกมันแพง
เขายังไม่เห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ย เขาตัดตรงไหนเหรอ
เนี่ย อันนี้เขาเรียกใบกระโดน
เอ้ย เอิ้นบักมี่ อุ๊ย เขาเอิ้นบักมี่ บักมี่อ่อนเหรอ
ใช่ รู้ไหมทำไมเขาเอาใบฝาดๆมากินกับเมี่ยงมดแดง น้องรู้ไหม
ทำไมคุณแตน
เพราะว่าถ้าเมี่ยงมดแดงเนี่ย มันจะระบายท้องดี มันเปรี้ยวๆ ผักพวกนี้มีรสฝาดก็เลยเอาไปช่วย
เอาคุณแตนเอาคำยังไง
กินคำใหญ่แท้
อ่ะ โฟกัสอยู่นะนี่ หอม
หอมมะพร้าวขั่ว เขาขั่วมะพร้าวใส่ ที่มันหอมอ่ะ
หมายถึงหอม หอมซอย
อ๋อ ก็หอม เนี่ย กว่าจะได้กินน้องออสเอ้ย สอยก็ยากแล้ว
คำใหญ่ๆ ไปเลยเนาะ อื้อหือ
กินกับผักกระโดน ขาดพริก เขาลืมหรือเปล่า
คุณแตนก็กินหลาย
อุ้ย
เฮ็ดเหี่ยอีก หนูจะบ่อิ่ม
ฮะ
หนูจะบ่อิ่ม หนูเป็นคนจ่ายเงินอันนี้
หนูจะบ่อิ่ม
อันนี้หนูเป็นคนจ่ายเลย คุณแตนลืมว่าเหรอ
ก็พี่ชอบ แม่พี่ทำให้กินแต่เด็กน้อยน้องอ๊อด
หรอ
เอาพี่นั่งดูก็ได้ค่ะ ไม่หารใช่ไหมอันเนี้ย
ก็ต้องให้เกียรติคนจ่ายเงินนั่นเด้ อื้อหือ
อร่อย อร่อยเนาะน้องอ๊อดเนาะ
มันแบบ
อีกจะคำเด้อก่อน มันอร่อย
อีกจะคำได้อยู่ แต่ว่าอย่าหลายเด้อ มันเป็นอันธรรมเนียม ผู้ใดจ่ายเงินต้องกินได้กินหลายกว่า ถึงจะไม่พูด
อันนี้
ถึงคนจ่ายเงินจะบ่เว้า คนอันที่บ่ต้อง ที่อันมาขอกินนำอ่ะ จะต้องฮู้หน้าที่เจ้าของว่าจะต้องกินหน่อยกว่า
วันนี้ไม่หาร แต่อันนี้น้องอ๊อดซื้อมาเอง
แม่น
อ๋อ เอาจ้ะ โอเค
ครูแตนน่ะเป็นคนมาขอกิน
น้องอ๊อดชวนกิน
มาขอกิน อ่ะ ชวนกินก็ได้ ต้องกินน้อยกว่า อันนี้เป็นธรรมเนียม
อ่ะ พอแล้ว ถ้างั้นพี่พอ พี่ไปเด้อก่อน
ของเฮาเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง ของหมู่เจ้าเป็นจังใด เม้นบอกกันแหน่เด้อ บ๊ายบายครับ <laughs>